คอร์ด
เอาไงกับเลเจนด์สเตทเย็นดี
อุ้ยเอาไม่เซิร์ฟเอาไม่เซิร์ฟวีเป็นสองชั่วโมงวะอ๋อมันต้อง on มันต้องหาเซิร์ฟเกอร์มันต้องหาเซิร์ฟปึ๊บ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  เฮ้ย
ๆลาแตกเอง
มีธงมีธงเซิร์ฟมีธง ห้าสิบห้าสองร้อยสิบพอเลย เฮ้ย
เทอเรล เค
เชี่ยต่อว่าต่อคือ ว่าได้ต่อไหมต่อไหม
รออะไร
ต่อดีวะต่อต่อไป
รออะไรไปดิ เอาเอาค้างค้างเอา
ใจเสียนะใจเสียนะ ไอ้ชี้คือ
เกมมันก็กากอย่างนี้แล้ว
สามร้อยลู
ไม่หวังเฮียอะไรงั้น
แบบไม่รู้หรือกูใจหรือหรือ
กูไม่หวัง
อีเลี้ยว
ไม่หวังเฮียงั้นแหละ
อีเลี้ยว
โอชิโร่กูไม่มากูเอาดิสไลท์ให้แม่งก่อนเลย
ชิบุระกูโมนาด เออโมนาดโมนาด
เดี๋ยวกินเลให้กำลังใจ
โมนาดร้องเฮ้ยจิกูเลยเว้ย
ไม่เคยได้โมนา
จะจะได้ทำคลิปจะทำคลิปรีวิวนะเว้ย จะมีจะได้มีคลิปรีวิวแล้วนะ
โอ้ยหนมน้าหนมน้าโอ้
เราสุ่มเราสุ่มร้อยโลแล้วตอนนี้เหลือมัน ร้อย เหลือมัน ร้อยเก้าแปด เราสุ่มสิบครั้งออกเกมใหม่ ขอร้อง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 เถอะ ขอร้องถ้ามันเหลือร้อยเหลือร้อยถ้ามันได้ อืมไอ้เกอร์ก่อนคลิปอยู่
อ๋อโอเค มึงเป็นใครเนี่ยมึงแยกร่างได้ด้วยเนี่ยมึงเป็นนารูโตะเหรอ
ก็ให้ให้ให้ร้อย ที่ให้ร้อยสิบ
อืมอีเลเว่นแมนไหมเนี่ยมึงเนี่ย มึงเป็นใครเนี่ยอืมบ้านแตกเฉย มึงไม่ลงละขี้เกียจ
โอ้ไม่เกลือจังวะ เกลือมาก เกลือมาก เมื่อกี้มีมาสามร้อยแปดสิบโลสุ่มไปแล้วแปดสิบโลแต่ลืมกดอัดอ่าใช่ พอดีเรื่องไหน
เขาจะบีเพื่อนดิ
ไม่เราเราเราต้องเราต้องค่อยๆเว้ยแล้วเราค่อยๆแบบ ไปเรื่อยเพราะเราดองมานานมากเว้ยสามร้อยแปดสิบโลอ่ะเราดองแบบเยอะมากเว้ยคือตอนนั้นดองมาเยอะมากแต่มันไม่ได้เลยเว้ยคือมันไม่ได้อะไรนอกจากอีเทเรียลซึ่งอีเทเรียลมันกาก ไอ้มันเก่งแหละแต่ คือคือจะเรามาสู้อ่ะคือเราเยอะไงเราต้องได้เว้ย แต่ถ้าได้รอบหนึ่งก็พอแค่นั้น แต่ถ้าดีๆขอมูลหน่อยได้ไหม หืมเกม ใส่กลับมาเล่นไอ้เหี้ย โอ้
<laughs>
อ่ะเรารอไปเราทำได้เรารอทำได้เว้ยเรารอได้ เพื่อโมนาของเราเว้ยรอนะครับรอไปนะครับ
ผมไม่หวังอะไรมาก
เข้าเกม
ไม่คาดหวังไม่ผิดหวังหรอก
คือมันก็คาดหวังเลยแต่
มันเหลือมีอันนี้มันเหลือห้ายี่สิบนาทีนะ
เออมันเหลือร้อยสิบโลแล้วจากสามร้อยแปดสิบนะเว้ย
เรื่องปกติ
ปึ้มปึ้มขอขอดีๆขอเถอะขอเถอะ ขอเถอะปึ้มขึ้นมาหน่อยอีกอันหนึ่งอันหนึ่งอะไรก็ได้เออ พอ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 
ไหว เฮ้ยซูมิจิโกะกากดิ
ไม่เอา
ไปต่อไปต่อ
ไม่พอเอาไปแล้วไปแล้วดีไปแล้ว
เอ้ามาลง
ไปต่อ
ดีไปแล้ว อันนี้แหละ
โอ้
เฮียนี่โมนาดตัว หน้าอย่างนี้โมนาดแน่นอน
มันอาจจะเป็นงั้นเว้ยแต่กูไม่กล้าว่ะ
ผมพูดเล่นนะ
กูเข้าบีเอเกอร์แค่นั้นแหละ
เอาไปเกลือนะ
ไอ้ที่กูอยากรีดีมากเลยแต่มันไม่คุ้มมากคือถ้ารีพี่รีแล้วนึงไงพี่รีแล้วนึงไอ้เรียวอ่ะมันก็ไม่ได้อีเรียวเหมือนเดิมอ่ะ คือ ไอ้เหี้ย มาดิพี่ตัวที่ที่ชอบอ่ะมาดิกรี วันหนึ่งเขาเกมอ่ะ
ไปให้สุดแล้วอยู่ที่เกิดบ่อพี่
ไม่ได้ครับแล้วไป บีเอเกอร์ร้อยหนึ่ง ถ้าไม่ได้เกอร์จ่ายห้าสิบค่าค่าเอจะมา
เอออย่ามาดูดดวงกูเว้ยอย่ามาดูดดวงผมผมไม่เคยได้โมนาดสักตัวเลยใจเย็นๆอย่ามาดูดดวงกูไม่เอา
ขอร้องขอร้องขอร้องเถอะขอร้อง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  แต่งตัวมาหานี้ด้วย แต่งตัวมาหานี้เลยด้วย
ชัดเจนลูฟี่ เอาไม่มีเหรอนึกว่าจะมีเสียงสะท้อนลูฟี่พ่อมึงอะอะไรเงี้ย
ไม่ได้เขาเขาอัดคลิปอยู่
อ๋อโอเค
เราพูดเราพูดจามันพูดจามันไม่ได้เว้ย
เออเกอร์
เราเราพูดจามันไม่ได้เว้ย
ก็
เห็นเพื่อนพี่อ่ะมันบอกว่าไอโดกาปองอ่ะมันซื้อได้แค่คนเดียวซื้อคนเดียวก็เล่นได้สี่คนเลย
มาร้อยโลกูรีทิ้ง
กูไปเล่น
ปึ้ม เฮ้ย
ไม่อยากตัดเพื่อน back to basic
เฮ้ยโย่
อืม <laughs> back to basic
วิ่งลงจังเลย
ไอ้เหี้ยเซิร์ฟกูแปลกๆนะไอ้เหี้ย
ชิบหายละ
อืม เรียบร้อย
<laughs> โกลเด้น
ไอ้เหี้ยอิจิโกะทองเลยสัตว์
<laughs> กดล้างทอง เนี่ยไปให้สุดแล้วอยู่ที่เกิดบ่อไอ้เหี้ย
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า